สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับวันนี้เช้านี้เลยนะครับมีเกมที่เปิดใหม่นะแล้วผมคิดว่าเป็นเกมที่หลายคนน่าจะรอคอยนะครับชื่อเกมว่า Pokemon TCG Pocket นะครับมันก็คือเกมโปเกมอนแบบการ์ดซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่สะสมการ์ดโปเกมอนนะก็น่าจะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็มาเปิดในเวอร์ชั่นแบบมือถือนะจากที่เราจะต้องไปซื้อซองการ์ดแบบซื้อซองจริงๆอ่ะแล้วก็ลุ้นกันตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ในรูปแบบของมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็พามารีวิวดูรูปแบบเกมกันแล้วกันว่าตัวเกมมันมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเกม Pokemon TCG Pocket เนี่ยอาจจะไม่ใช่เกมสำหรับทุกคนนะครับก่อนอื่นเลยคนที่ไม่ได้รู้จักโปเกมอนหรือว่าไม่ได้สัมผัสประสบการณ์โปเกมอนมาก่อนเจอเกมนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ว้าวไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเกมมันไม่ใช่เกมแบบตื่นเต้นหวือหวาหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคมันเป็นการ์ดเกมแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการ์ดเกมที่มันลึกๆแบบ Hearthstone หรืออะไรแบบนั้นมันเป็นการ์ดเกมที่ค่อนข้างเล่นง่ายมีความเป็น casual สูงแต่สำหรับแฟนๆโปเกมอนนะแบบคนที่เคยสัมผัสประสบการณ์โปเกมอนหรือแม้กระทั่งคนที่สะสมการ์ดโปเกมอนจริงๆเนี่ยมาเจอเกมนี้เนี่ยผมว่าน่าจะโดนตกได้ไม่ยากเลยแม้กระทั่งผมเองนะครับอันนี้บอกก่อนว่าผมเนี่ยเคยสัมผัสประสบการณ์โปเกมอนนะตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วตั้งแต่สมัยแบบเวอร์ชันเกมบอยธรรมดาเวอร์ชันเกมบอยคัลเลอร์นะภาคที่เคยเล่นก็จะเป็นพวก Red Blue Green Yellow Gold Silver อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าภาคหลังๆจาก Gold Silver มาเนี่ยอันนี้สารภาพเลยว่าผมไม่ได้สัมผัสประสบการณ์นั้นอีกแล้วแล้วก็พวกการ์ดเกมโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นการ์ดจริงๆอ่ะตัวผมเองก็ไม่ได้สะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่ผมแบบว่าพูดผิดพูดถูกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอสารภาพไว้ก่อนเลยนะก็เกิดพูดผิดอะไรขึ้นมาหรือว่าไม่รู้จักคำศัพท์เฉพาะอะไรของทางเกมเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไม่ดราม่ากันนะครับโอเคมารู้จักกับตัวเกมให้มากขึ้นนะครับเกม Pokemon TCG Pocket คือเกมสะสมการ์ดครับใช่ครับมันเน้นที่การเปิดแพ็กการ์ดแล้วก็เน้นที่การสะสมการ์ดต่างๆแล้วก็จัด deck มาสู้กันอันดับแรกเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของ deck กันก่อนกันแล้วกันปัจจุบันนะครับนี่ My Card นะอันนี้ปัจจุบันนะครับก็เป็นคอลเลกชันของผมเองนะครับมีการ์ดอยู่104ใบใช่ครับเกมเพิ่งเปิดเมื่อเช้านี้เองและผมนั่งเล่นแป๊บเดียวได้การ์ดมา104ใบโดยที่ยังไม่ได้เสียเงินสักบาทแล้วก็ถ้ามาเปิดดูตรงคอลเลกชันทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการ์ดอยู่แค่226ใบเท่านั้นเองแต่ว่า226ใบนี้เนี่ยทราบว่าจะไม่นับรวมการ์ดพิเศษนะครับอย่างเช่นเนี่ยรูปดาวเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นการ์ดพิเศษ1ใบซึ่งไอการ์ดพิเศษของผมเนี่ยมันก็คือตัว เป็นฮิโตะคังเงะนะครับฮิโตะคังเงะนะครับหรือว่าชาแมนเดอร์นะแล้วแต่คนยุคผมเนี่ยเขาจะเรียกตัวนี้ว่าฮิโตะคังเงะนะครับเป็นโปเกมอนธาตุไฟก็เรียกว่าเป็นตัว signature ของภาค Red Blue Green Yellow เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันจะมีให้เลือก3ธาตุตอนแรกเนาะแล้วก็มันจะมีการแบ่งเป็นคอลเลกชันด้วยนะครับยกตัวอย่างไอคอลเลกชันแรกของผมเนี่ยมันเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Genetic Apex นะครับก็คือเป็น เซตการ์ด3แพ็คแรกที่สามารถเปิดได้ เดี๋ยวจะพาไปดูในร้านค้าว่า 3 แพ็คแรกที่ผมบอกเนี่ยคืออะไร แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น promo A อันนี้เนี่ยน่าจะไม่สามารถเปิดได้ในแพ็กเกจนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้มาจากแบบรางวัล quest แล้วก็ Battle Pass ต่างๆยกตัวอย่างให้ดูใบหนึ่งเป็นพิกาชูนะครับ จะเห็นว่าการ์ดเนี่ยสวยมากเห็นปะมันเป็นขอบฟอยล์แล้วถ้าผมเนี่ยเอาเมาส์คลิกค้างไว้แล้วก็ขยับให้ดูเห็นปะว่าขอบมันจะกระดิกไปกระดิกมานะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งนี่เป็นการ์ด supporter นะครับ อันนี้เป็นการ์ด Professor Research นะครับ Professor Oak ความสามารถก็คือจั่วการ์ดได้ 2 ใบ แล้วก็นี่อีกใบหนึ่งนะครับ เป็นโปเกบอลนะครับ Random Basic Pokemon จากใน deck เนี่ยมาขึ้นมือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอธิบายถึงรูปแบบการ์ดเบื้องต้นกันบ้างนะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงในคอลเลกชันก็แล้วกัน คือการ์ดเนี่ยมันจะแบ่งตามสี สีนั่นก็คือจะอธิบายเรื่องธาตุนะครับ ก็จะมีสีเขียวนี่ก็เนาะเป็นธาตุพืชนะครับ สีแดงนี่ก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ สีฟ้าเป็นธาตุน้ำแล้วก็สีเหลืองเป็นธาตุไฟฟ้านะครับ สีม่วงเป็นธาตุพลังจิต สีน้ำตาลอันนี้เป็นธาตุกายภาพมั้งธาตุ physical นะครับ แล้วก็มีนี่สีแบบ dark นี่นะธาตุเป็นธาตุพิษนะครับ สีเงิน metallic อันนี้ก็เป็นธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ไม่มีแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกการ์ดพิเศษนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนี่นะฮิโตคังเงะผมนะครับโหชอบมากสวยมากนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะน่าจะได้ทุกคนนะผมไม่แน่ใจ โอเคครับ รู้จักกับคอลเลกชันไปแล้ว ทีนี้มาเจาะลึกในการ์ดแต่ละใบกันบ้างนะครับ ว่ารายละเอียดของการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันดับแรกคือมันจะมีการ์ดเป็นการ์ดประเภทของโปเกมอนหรือก็คือการ์ด monster นี่แหละที่เป็นตัวตัวนะครับ ยกตัวอย่างที่ตัวนี้แล้วกันพิกาชูนะครับมันจะบอกอยู่ว่าทางซ้ายบนนะครับเป็นการ์ด basic การ์ด basic เนี่ยก็คือการ์ดโปเกมอนธรรมดาร่างแรกว่าง่ายๆนะครับคุณสามารถเอาการ์ดโปเกมอนร่างแรกเนี่ยลงสนามลง field ไปต่อสู้ได้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นบอกชื่อนะพิกาชูนะครับแล้วก็จะมี HP นะครับการ์ดใบนี้ HP 60 แล้วก็มีธาตุนะครับนี่เป็นธาตุไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมี skill โจมตีครับการ์ดแต่ละใบจะมี skill โจมตี หรือว่าถ้าเป็นการ์ด support ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับเขาจะบอกอยู่ว่า ท่าร่ายนะครับที่ต้องใช้นะครับยกตัวอย่างนี่นะ null นะครับอันนี้ถ้าเป็นท่าขวดแล้วแบบไม่แน่ใจใช้ธาตุไฟฟ้านะครับ1เม็ดนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 20 แต้ม แล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมนิดนึงนะครับจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่ความสามารถเรียกว่าเป็นจุดอ่อนก็แล้วกันนะครับอย่างเช่นพิกาจูเนี่ยตัวนี้เขาก็จะบอกว่าแพ้ธาตุกายภาพนะครับก็คือโดน physical เนี่ยโจมตีนะ damage บวก 20 นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการ retreat หรือว่าการถอยนะครับซึ่งก็คือการเรียกกลับนั่นแหละบางตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจมันอาจจะมีความสามารถพิเศษบางตัวที่แบบว่าเอ้ยถอยขึ้นมือแล้วแบบ เหลืออะไรไว้บน field หรือว่าได้ความสามารถพิเศษอะไรแต่ว่าอย่างพิกาชูเนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรนะครับแต่ถ้ามีนะมันจะเขียนอธิบายอยู่ด้านล่างนะครับการ์ดประเภทต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดประเภท support แล้วกันอันนี้เป็น supporter นะครับอิริกะนะครับอันนี้ความสามารถก็คือ heal 50 damage ให้กับโปเกมอน1ตัวนะครับอันนี้เป็นการ์ดที่ดีนะผมรู้สึกว่าระหว่างที่ผมเล่นเมื่อเช้านี้เนี่ยคือถ้าไม่มีการ์ด heal เนี่ยคือโปเกมอนเราก็ตายง่ายนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะก็จะเป็นการ์ดประเภท item นะครับนี่ put 1 random basic Pokemon ก็คือสุ่ม basic โปเกมอน1ตัวนะครับจากใน deck เรานะครับขึ้นมาบนมือนะครับผมอันนี้ก็เป็นการที่แบบช่วยในกรณีฉุกเฉินที่บนมือเราไม่มีตัวลงนะครับโอเคครับรู้จักกับ คอลเลกชันการ์ดแล้วก็ประเภทของการ์ดคร่าวๆกันไปแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวพามาดูซองการ์ดกันบ้างว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเปิดซองการ์ดอะไรได้บ้างนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีซองการ์ดอยู่ 3 ประเภทนะ อันดับแรกก็คือนี่เป็นมิวทูนะครับเขาเรียกว่าอันนี้มันเป็น A1 อ่ะตรงหัวมุมผมเข้าใจว่ามันเป็นแบบ Genetic Apex นะครับก็คือเป็นการ์ด basic การ์ดชุดแรกนั่นแหละนะครับแต่ซึ่งเข้าใจว่าในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะมีอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งในแต่ละซองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้การ์ดด้านในเนี่ยต่างกันออกไป สามารถดูได้ที่ด้านบนนี้นะที่มันเลื่อนๆอยู่นะครับเนี่ยว่าในซองมิวทูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในไฮไลท์แน่นอนว่าก็จะเป็นพวกมิวทูเป็น เนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์นะตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์เดี๋ยวผมยังไม่ได้มามันชื่ออะไรกาเดโวผมอ่านผิดขออภัยนะครับแล้วก็อีกซองนึงนะครับก็จะเป็นลิซาดอนนะครับซึ่งการ์ดไฮไลท์แน่นอนก็จะเป็นพวกลิซาดอนเป็นพวกธาตุไฟนั้นเนี่ยมีการ์ดสวยๆอยู่ข้างในด้วยนั้นเนี่ยสามารถเลื่อนดูได้จากด้านบนนะครับแล้วก็อีก1ซองนะครับก็เป็นพิกาชูนะครับก็แน่นอนว่าการ์ดก็จะเป็นพวกพิกาชูไรชูอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งใครที่อยากจะเริ่มต้นด้วย deck ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะสุดแท้แต่ซึ่งถ้าให้ผมรีวิวคร่าวๆเนี่ยถ้าเป็นซองพิกาชูเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่แบบว่าค่อนข้างจะเกมไวนิดนึง ตัวพิกาจูเองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น cost 1นะสามารถโจมตีได้แบบรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ไอตัวมิวทูเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่โจมตีเยอะที่สุดในเกมมั้งคือแทบจะ one hit kill ได้แทบจะทุกตัวในเกม ส่วนซองที่เป็นลิซาดอนเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบกลางๆหน่อยนะครับเน้นสมดุลแต่ส่วนตัวผมชอบลิซาดอนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชอบลิซาดอนมากๆว่าเมื่อก่อนอาจจะเบียวมังกรนิดนึงมั้งไม่รู้ตอนเด็กๆนะครับโตขึ้นมาก็ไม่ได้ชอบพิกาจูนะชอบลิซาดอนมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของการเปิดซองการ์ดกันบ้างก็คือทุกๆวันคุณจะเปิดซองได้ฟรี 2 ซองนะครับแล้วก็ใน 1 ซองเนี่ยก็จะมีการ์ดอยู่ 5 ใบ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี Battle Pass ให้ซื้อด้วยนะ ถ้าใครซื้อ Battle Pass ก็จะเปิดซองฟรีได้อีก 1 ซอง พร้อมกับมี quest พิเศษของ Battle Pass ด้วยเดี๋ยวพาไปดูในหัวข้อของ Battle Pass อีกทีหนึ่งมาดูเรื่องของการเปิดการ์ดกันก่อนนะครับการเปิดการ์ดมันจะมีการเปิดฟรีอย่างที่บอกไปเบื้องต้น แล้วก็มีการเปิดด้วยนาฬิกาทรายนะครับยกตัวอย่างผมจะเปิดนี่เนาะที่ด้านบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับเนี่ย20 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อันนี้เป็น10 ชั่วโมง ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น pack stamina นะครับซึ่งถ้า pack stamina เต็มคุณก็สามารถเปิดการ์ดได้อีกนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากรอคุณสามารถใช้นาฬิกาอันนี้ผมมีเนี่ย pack Hourglass นะครับอยู่ 68 อันนะครับคุณสามารถเปิดได้นะครับนี่มันก็จะถามนะว่าจะใช้นาฬิกาทรายนะเปิดการ์ดเลยไหมผมว่าใช้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะสามารถเปิดซองได้ทันทีนะครับ นี่และอันนี้คือเป็นหน้าต่างของการเปิดซองเนี่ยบางใบ <laughs> บางใบนะบางใบมันจะแบบไม่รู้นะว่าเกี่ยวหรือเปล่านะใครว่างๆก็มานั่งเล็งนะว่าแบบแต่ละซองมันต่างกันยังไงแต่ผมไม่เคยไปนั่งเล็งแต่รู้สึกว่าผมอาจจะชอบเปิดใบที่มันหันหลังนะครับยกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมมันจะสุ่มๆออกมาแล้วก็รูดซึบ ปึ้ม นี่อะไรเนี่ยวีพินเบลผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะถ้าตัวไหนชื่ออ่านขออนุญาตอ่านเป็นภาษาอังกฤษไปเลยกันแล้วกันอะไรเนี่ยพิกุมุกุโอ้ยอ่านยากจัง ต่อไปอะไรอ่ะ execute ต่อไป แรตตาต้าโอ้โหกาก สวอน่าอ๋อโอเคอันนี้เป็นร่าง EVO นะครับขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในการต่อสู้เนี่ยคุณสามารถ EVO โปเกมอนของคุณได้โดยคุณจะต้องลงตัว basic ก่อนยกตัวอย่างที่ใบนี้นะครับเขาบอกว่า EVO from Ducky นะครับคือคุณต้องลง Ducky ลงไปใน field ก่อนแล้วพอคุณจั่วการ์ดสวอนน่าขึ้นมามันจะบอกอยู่ว่าเนี่ยเห็นว่าเป็นการ์ด stage หนึ่งก็คือการ์ด EVO ร่างหนึ่งนะครับคุณก็ลากการ์ดใบนี้ทับการ์ดบน field ไปนะครับมันก็จะ EVO เป็นร่าง2ก็จะมี HP เพิ่มขึ้นมี skill Attack เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะจบไปซองแรกเกลือๆนะครับแต่ว่าผมยังมีนาฬิกาทรายอยู่นะเดี๋ยวผมจะเปิดต่อเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตรัวแพ็คของลิซาดอนนะยาวๆเลยนะครับอันนี้มันก็จะเหมือนกับเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีการอัปเกรดนะครับนี่ผมขออนุญาตกดข้ามไวๆเนาะ อ่ะต่อนะครับนี่ Open Pack จัดไปอีก12นะครับยังมีอยู่ปึ้ง เนี่ยมันก็จะลงมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะหมุนหาใบไหนที่มันหันหลัง มีไหมใบหันหลังเออมีเจอละเนี่ยผมจะเลือกเปิดใบที่มันหันหลังอะไม่รู้ว่ามีเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะอันนี้อาจจะเป็นการมูนะครับ เฮ้ย ซ้ำไอ้เหี้ยฮิโตคังเงะซ้ำแล้วเป็นใบสวยด้วยนะนี่คือออกยากนะครับเนี่ยเป็นใบรูปดาวเลยนะ จึง เฮ้ยไอ้เชี่ยเอาเรื่องการ์ด foil supporter ครับซาบรีน่าครับเป็น2ดาวเลยการ์ดฟอยล์นะครับเขาบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะสวิชโปเกมอนของเป้าหมายที่มันลง field active อยู่เนี่ยกลับไปได้นะครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยเขาก็จะเลือกการ์ดใน bench นะครับลงมาใน field ซึ่งเดี๋ยวไอ้เรื่องการ gameplay เนี่ยเดี๋ยวไปอธิบายอีกทีว่าตรงไหนคืออะไร เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า2ใบติดไอ้เชี่ยนี่ขอบลุงเลยแม็กแชมป์ EX การ์ดสวยซะด้วยนะครับการ์ด EX เนี่ยก็มีความสามารถแตกต่างจากการ์ดทั่วไปนิดนึงนะครับก็คือว่ามันจะเก่งกว่ามากจะเห็นว่าเนี่ย Mega Punch นะครับโจมตี 120 แทบจะตายทุกตัวในเกมตอนนี้ แล้วก็ HP 180 นะครับแต่เนื่องด้วยความเก่งกาจของมันนะครับมันก็ต้องมีสิ่งที่แลกมาก็คือถ้าตัวละครที่เป็น EX ตายนะครับเราจะเสีย 2 ดาว ซึ่งในเกมเนี่ยใครได้ 3 ดาวก่อนเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายชนะนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ดวงโคตรมา Rapidash นะครับ อันนี้เป็น stage หนึ่งนะ ร่าง 2 จากโพนิต้านะครับ เฮ้ย มันไอ้เหี้ยแพ็คนี้มันเกินไปเปล่าวะ เฮ้ย มันเกินจริงอะ supporter นะครับเบลนนะครับ การโจมตีที่สร้างจากไนเทลแล้วก็ Rapidash หรือว่าแมกมาเนี่ย บวก 30 damage นะ ออกเป็นการ์ด combo นะครับ โอ้โห แต่ว่า combo ได้สำหรับนี่นะไนเทล Rapidash แล้วก็แมกมานะครับ เฮ้ย ปีแพ็คนี้มันโคตรตึง ดูไม่มีขอบธรรมดาเลยสักใบ ขอบสวยหมดเลยครับ อ่ะ ไปต่อ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เป็นไง ความมูนะครับของการเลือกการ์ดซองที่มันหันหลังอะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ โอ้แต่แพ็คเมื่อกี้แม่งตึงจริงนี่จะแล้วจะแล้วจะแล้ว ปึ๊บ โช เฮ้ย โพลิเวิล อีวุย บางตัวผมจำชื่อญี่ปุ่นได้นะครับ อุ้ยนี่เป็น stage หนึ่งอะไรโกเลิก ชอบโบพาส เฮ้ยอะไรธรรมดาหมดเลยว่ะสงสัยจะใช้ด้วงหมดไปแล้วว่ะ ไม่มีการ์ดสวยเลยอันนี้มีการ์ดซ้ำเยอะด้วยนะ3ใบมีการ์ดใหม่แค่2ใบนะครับ ไหนการ์ดใบไหนหันหลังการ์ดใบไหนหันหลัง ไม่มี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 หันหลังเลยเอ้ยเซตนี้ไม่มีหันหลังเลยอ่ะก็ต้องสุ่มแล้วแหละ ตัดโชว์เข้าไปสนอม อะไรอ่ะบิสชาร์ปโอ้โหผมไม่รู้จักเลยนะพวกโปเกมอนใหม่ๆบลิสโซ แฟโรเอ้ยตัวนี้ผมรู้จักเป็นร่างแปลงของสเปโร่ ออรอส โอ้โหอย่างเกลือว่ะแพ็คนี้ว่ะ อันนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนาฬิกาทรายผมได้รอบสุดท้ายแล้วนี่หมุนต่อนะครับก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้มันเน้นฟินเนาะเน้นสะสมนะครับเปิดการ์ดสวยๆอะไรอย่างเงี้ย gameplay มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากซึ่งเรายังไม่ได้ดู gameplay กันใช่ไหมเดี๋ยวขอเปิดการ์ดก่อนเกี่ยวหรือเปล่านะว่าผมเปิดซองที่มันหันหลังมันก็เลยได้ลุ้นแต่ซองที่มันหงายหน้าเนี่ยมันเห็นการ์ดเลยมันเลยไม่ได้ลุ้นแล้วมันก็เลยไม่ค่อยมีของดี เฮ้ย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 แอบเห็นแอบเห็นแอบเห็นขอบลุงไปสุดท้ายเฮีย นี่ไง นี่ไงเนียส เนียสมาค่ะ เนียสดาวด้วยนะครับโหแต่โจมตีน้อยมากโจมตี10แต้มเองนะครับ มันใช้เล่นได้จริงเหรอวะโอเคครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของ gameplay ในฉากต่อสู้แล้วนะแต่ว่าก่อนที่จะไป gameplay เนี่ยขอวนมาตรงนี้นิดนึงก็คือการจัด deck นั่นเองนะครับคือเกมนี้เนี่ยมันจะมี deck เริ่มต้นเนาะเนี่ย01 Pinsir เนี่ยที่เขาจัดมาให้ซึ่งผมลองเล่นแล้วมันก็กลางๆพอเล่นได้นะครับเป็น deck basic แต่ว่าเราก็สามารถจัดเพิ่มได้เช่นกันอันนี้ผมจัดไว้แล้วเป็น deck 02เนี่ยนะครับเป็นเซตการ์ดแบบธาตุไฟลิซดอนใน2ที่ผมเปิดเดี๋ยวผมจะลองจัดให้ดูอีกรอบนึงเนี่ยเราคลิกไปที่ build new deck นะครับแล้วเราก็เลือกเปลี่ยนได้เลยเนี่ยยกตัวอย่างนี้เปลี่ยนได้กระทั่งแบบกล่องการ์ดนะผมเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงจะได้รู้ว่ามันเป็นธาตุไฟ Energy นะครับอันนี้ก็เล่นธาตุไฟก็ต้องเลือกเป็นธาตุไฟ แล้วก็ไฮไลท์การ์ดอันนี้ยังไม่ได้เลือกการ์ดก็เลยยังไม่ได้เลือกไฮไลท์ต้องเลือกการ์ดข้างในก่อนนะครับต่อไปเป็น Accessory Accessory เนี่ยจะเป็นพวกหลังการ์ดหรืออะไรต่างๆเนี่ยหลังการ์ดผมมีอันนี้นะ e v นะครับแล้วก็มีเหรียญอันนี้เหรียญคือตอนบางตัวเนี่ยมันจะใช้ skill ปุ๊บมันจะให้ทายหัวทายก้อยนะครับก็สามารถเลือกเหรียญสวยๆได้นะครับแล้วก็ Playmat อันนี้คือกระดานคือถ้าไม่ได้ใช้ Playmat มันก็จะเป็นกระดานรูปธรรมดาแต่ว่าถ้าใครมี Playmat ก็จะได้เล่นกระดานสวยๆเนาะโอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกการ์ดใส่ใน deck ของเรากันเกมนี้เนี่ยสามารถจัดได้ deck ละ 20 ใบนะครับเราสามารถ auto ก็ได้หรือว่าจะให้เขาจัดให้ก็ได้นะครับซึ่งผมจะจัดแบบ auto กันแล้วกันเพราะว่าผมยังเล่นไม่เก่งนะครับเลือกแบบ auto เนาะแล้วเราก็เลือกธาตุไฟนะครับแล้วก็คลิกโอเคไปเนี่ยแค่นี้เองนะครับเขาก็จะจัดเซตการ์ดเนี่ยมาให้เราแบบ 20 ใบนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเลื่อนดูได้นะว่าแบบเอ้ยการ์ดไหนที่มันอยากเอาเข้าเอาออกอะไรอย่างเงี้ยการ์ดไหนที่มันไม่เหมาะกับ deck เราเนี่ยถ้าเป็นพวกธาตุไฟอะไรเงี้ยผมก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรเอ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าที่ดูตอนนี้มึงไม่ได้ใส่ ฮิโตะคาเงะมาให้เรานี่หว่าเดี๋ยว ไหนไปหาธาตุไฟ นี่ไงทำไมไม่ใส่ฮิโตคังเงะให้เราอ่ะเอ้ยผมอยากเล่นนะฮิโตคังเงะกับลิซาร์ดเนี่ย ผมจะเอาทารอสออกแล้วกันเดี๋ยวผมใส่ฮิโตคังเงะกับนี่ร่างแปลงแต่ว่านี่มันจะเกินใช่ไหมครับ22ใบผมต้องเลือกออก2ใบผมจะเอาไอตัวทารอส นี่ออก1ตัว2ตัวโอเคเนี่ยต้องจัดให้มันเป็น 20/20 นะครับเพียงเท่านี้นะก็คือเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าใครจะมีเทคนิคการจัดการ์ดขั้นสูงหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับก็อันนี้เมื่อกี้เราเลือก ไฮไลท์ได้แล้วเพราะว่าเราเลือกการ์ดเข้าไปแล้วนี่ผมจะเลือกไฮไลท์มา3ใบใบแรกผมจะเอาเป็นนี่แมกมา นี่ลิซาดอน นี่เอ๊ะกูใส่การ์ดผิดหรือเปล่าวะ อันนี้มันเป็นลิซาดอนร่าง3หรือเปล่าผมยังไม่มีลิซาดอนร่าง2เลยแล้วผมจะเล่นได้เหรอวะไม่เป็นไรใส่ไปก่อนนะอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับขอโทษทีไม่ได้ดูร่างพัฒนาให้ดีนะครับโอเคพอสมมุติว่าจัดเสร็จแล้วนะครับก็คลิก save อ่ะเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมอ่านนี้ผมลืมตั้งชื่อนะสามารถตั้งชื่อ deck ได้อ่ะเดี๋ยวเราจัด deck แล้วเดี๋ยวเราไปลุยการต่อสู้กันดีกว่านะครับมาถึงแล้วในส่วนของ Battle นะครับมันก็จะมี การจับคู่แบบ versus นะครับกับผู้เล่นอื่นนะครับแล้วก็จะมีการเล่นแบบโซโล่ซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกันแบบ quest ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีภารกิจด้วยนะครับว่าแบบ เนี่ยมีภารกิจอันนี้เป็นภารกิจรายวันเนาะนะครับนี่ผมรับของรายวันไปก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมได้นาฬิกาทรายมาเพิ่มคือแบบมีการ์ดให้เปิดแบบเยอะมากอะ่ะโดยที่ไม่ต้องเติมตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแบบโซโล่กันแล้วกันเพราะว่าผมยังเล่นไม่เก่งขอเล่นแบบง่ายๆหน่อยก็แล้วกันอันนี้มีระดับให้เลือกนะครับแบบ beginner intermediate advanced แล้วก็มี expert solo นะครับอันนี้ให้ระดับสูงเขาเล่นกันผมพาไปดูแบบ beginner แล้วกันนะครับมันก็จะมีนี่ อันนี้เขาชื่ออะไรนะฟูจิกิดาเนะใช่ปะผมจำชื่อไม่ได้ซึ่งก็คือให้เราเลือกเล่นนั่นแหละว่าจะเล่นแบบไหนแต่จริงๆก็ต้องเล่นหมดอยู่แล้วเพราะว่ามันมีเห็นไหม1/2คือผมเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็นี่ที่ผมก็เล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็มีอันนี้โอเคแล้วก็ไอ้ที่เลือกเนี่ยคือมันเป็นการเลือกศัตรูนะครับเราก็จะต้องมาเลือกของเราอีกว่าเราจะใช้การ์ดไหนซึ่งในเคสนี้เนี่ยผมแนะนำให้เลือกการ์ดที่ชนะทางไว้ก่อนยกตัวอย่างไอตัวที่เราจะสู้ด้วยเป็น deck ธาตุน้ำเนาะแล้วก็จะบอกอยู่ว่าแพ้ธาตุไฟฟ้าใช่ไหมครับซึ่งคือเลือกธาตุไฟไปเนี่ยไม่ดีแน่นะเราผมใช้ deck นี้อะไรก็แล้วกัน อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าใครแบบไม่อยากสู้เองคุณกด auto ได้นะตัวเกมก็จะสู้ auto ให้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสู้เองแล้วกันจะได้อธิบายด้วยว่า gameplay เป็นยังไง โอเคครับเข้ามาใน gameplay ฉากต่อสู้แล้วอันนี้โทษทีเหรียญก็ไม่ได้เลือก แล้วก็บอร์ดก็ไม่ได้เลือกอันนี้เป็นแบบบอร์ดแบบธรรมดาหลังการ์ดก็ไม่ได้เลือกเป็นหลังการ์ด normal อ่ะ turn แรกนะครับเขาบอกว่าให้วาง basic โปเกมอนลงไปในช่องหน้าก่อนอันนี้คุณก็เลือกได้เลยว่าคุณจะวางตัวไหนนะครับผมเลือกเป็นตัวนี้ก็แล้วกันพาราสร่าง EVO แม่งแบบเก่งมากแต่ว่าก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะก็คือพาราสเนี่ย skill การโจมตีหรือ Scratch เนี่ยมันใช้ธาตุไม้หนึ่งแล้วก็ใช้ธาตุอะไรก็ได้อีกหนึ่งนะครับก็มันจะมีแบบที่โจมตีง่ายอย่างเช่นเนี่ยราตาต้าเนี่ยนะครับก็ใช้ธาตุอะไรก็ได้1เม็ดนะครับก็ตีได้แล้วอันนี้เราก็เลือกเอาแล้วกันว่าเราอยากเล่นเกมไวเกมช้าหรือว่าเทคนิคการเล่นแต่ละคนเป็นแบบไหนนะครับแต่เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ราติเคตเนี่ยมันคือราตาต้านะครับที่เป็นร่าง EVO นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลอง EVO ให้ดูกันแล้วกันผมจะลองเลือกราตาต้าลงสนามนะครับ แล้วก็ turn 1นะครับยังไม่สามารถ evo ได้ต้องรอ turn 2นะครับแต่ว่าเราสามารถลงโปเกมอนไปเพิ่มได้อ่ะผมลงพาราสไปแล้วกันตัวนี้เก่งมากนะครับโอเคอ่ะสมมุติว่าเรา happy แล้วเท่านี้นะครับเราก็กด Start Battle นี่ลงฝั่งนู้นก็ลงรัตตาต้ามาเหมือนกันครับ เอ้ยเขาใช้การ์ดจั่วนะพอจั่วเสร็จก็จะสลับในกองนะครับนี่จั่วตัวอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ โอเคตาเราแล้วทีนี้แต่ละ turn ก็จะมีการจั่วเหมือนกันนะครับอันดับแรกเลยในเรื่องของการสั่งการโจมตีนะครับเนี่ยทางขวาล่างเนี่ยมันจะมีเมล็ด แบบนี้ขึ้นมานะครับเป็น Energy นะครับก็บางตัวเนี่ยถ้ามันเป็นรูปดาวสีขาวเนี่ยก็คือใช้ Energy ธาตุอะไรก็ได้แต่ว่าหลายๆตัวเนี่ยมันจะ fix ธาตุนะครับว่าจะต้องใช้ Energy ธาตุอะไรถึงจะโจมตีได้อย่างตัวอย่างเช่นอันนี้นะก็ต้องใช้ธาตุพืชแล้วก็ธาตุอะไรก็ได้อีก1เม็ดนะครับผมจะลองนี่ stack ให้ดูนะครับแล้วก็ จะลองใช้การ์ดจากบนมือเราใช้นี้ก็แล้วกันจั่ว2ใบ นี่ได้มา2ใบนะครับเท่านี้แล้วก็ถ้าเราอยากจะโจมตีนะครับตอนนี้เราก็สามารถโจมตีได้แล้วเพราะว่าเรา stack ธาตุไปแล้วเนาะนี่เราก็เลือกนี้เลย อวน ปึ๊บ นี่การโจมตีก็จะเป็นการแบบสู้กันทีละตัวนะครับ1-1ตามสไตล์โปเกมอนนะก็จะเป็นเลือกออกมาทีละตัวนะครับแล้วก็ใครที่ได้3แต้มก่อนเป็นผู้ชนะนะครับ นี่มี Energy มาแล้วในกรณีที่มี Energy มาแล้วเนี่ยแต่ว่าโปเกมอนของเราเนี่ยมันต้องการแค่ Energy แค่เม็ดเดียวใช่ไหมครับอันนี้คือเราไม่จำเป็นต้อง stack เพิ่มแล้วนะเพราะว่า Energy เนี้ยมันจะไม่หายไปมันก็คือการที่เราใส่พลังงานเข้าไปให้มันแล้วนะพลังงานมันก็จะค้างอยู่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยต่อไปนี่ถึง turn นี้ผมสามารถ EVO ได้แล้วนี่ ปึ้ง เปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะครับ Raticate นะครับแล้วก็ ดูซิว่ามีอะไรลงได้อีกบ้าง นี่มีการ์ดเลือก basic โปเกมอนนะครับคือตอนนี้เนี่ยในระหว่างที่เราเล่นการ์ดในสนามไปเราก็ต้องแบบพิจารณาด้วยนะว่าเฮ้ยถ้าตัวแรกเราตายเนี่ยตัวต่อไปเราจะเล่นแบบไหนก็คืออย่างตัวอย่างเช่นผมอาจจะอยากเล่นราพาสนะครับร่างอีโวราพาสก็เก่งหรือว่าผมอาจจะอยากเล่นนี่สกายเตอร์นะครับนี่สกายเตอร์นี่เก่งตั้งแต่ร่างแรกเลยนะครับโจมตี30นะใช้คอร์สเดียวเอาผมจะลองวางนี้ไปก่อนนะครับแล้วถ้าเผื่อว่าตัวหน้าเราตายเนี่ยมันก็จะเอาตัวที่อยู่ในด้านหลังเนี่ย3ใบเนี้ยเลือกขึ้นมาเล่นแทนนะครับอ่ะเนี่ยผมจะลองใช้ skill โจมตีอ๋อโทษทีมันแจ้งเตือนนะครับว่า Energy เราเหลือผม stack รอไว้เลยนะครับเนี่ย stack รอไว้ที่การ์ด3ตัวด้านหลังได้นะ นี่แล้วก็โจมตี ปึ้งเรียบร้อยตายนะครับเนี่ยผมก็จะได้นะครับเนี่ย1แต้มนะครับใครได้3แต้มก่อนชนะนะครับแล้วพอตัวหน้าตายเนี่ยมันจะเอาตัวด้านหลังเนี่ยดึงขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะเห็นว่าใน HP แค่50ใช่ไหมผมตีทีเดียวก็ เกือบตายแล้ว นี่มีจั่ว2ใบนะครับมี Energy มาเพิ่มผมอาจจะ stack ไว้ที่ลาพาสเลยนะครับลาพาสนี่ต้องรอร่าง2ต้องรอให้การ์ดที่มันเป็นร่างพัฒนามันขึ้นมาก่อนนะครับจั่ว2ใบซิว่าจะได้ไหมร่างพัฒนา ไม่ได้ว่ะโอ้โหได้พารัสร่างเด็กมาอีกแล้ว <laughs> อยากได้ร่างอีโวโอเคก่อนที่จะผ่าน turn นะครับก็อย่าลืมสั่งโจมตีได้ ปึ้ง นี่ Turn ของศัตรูนะครับนี่เขา stack 2ช่องครบแล้วโอ้โหโจมตีที่30ถ้าเราไม่อยากให้ตัวโปเกมอนของเราเนี่ยตายนะครับเราสามารถ retreat ได้นะครับโดยที่เราคลิกที่การ์ดนะครับแล้วก็เนี่ยกด retreat นะมันก็จะให้เลือกนะครับเอายกตัวอย่างเช่นผมอยากจะเลือกสกายเตอร์ลงไปนี่สลับแทนนะครับแล้วก็ดูที่บนมือมีอะไรบ้างไม่มีการช่วยไม่มีอะไรเลยนะครับเราก็จะ เลือกอ่ะ stack ก่อนนะครับนี่ต้องใช้2 energy นะแล้วก็โจมตี ปึ้ง นี่โจมตี30นะครับคอร์ส1นะครับประหยัดมาก นะได้แล้ว2แต้มนะครับ ปึ๊บโดโด20นะครับไม่เจ็บ นี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนลาพาให้ดูเลย อ่ะ ใช้การ์ดไปอยากรู้ว่าจะ พินเซอร์ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้มัน double horn เนาะใช้ cost 2นะครับธาตุไม้นะครับแต่ว่ามันจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมเห็นปะเขาบอกว่าจะ flip 2 coin นะครับโยนเหรียญหัวก้อยนี่แหละ2เหรียญนะครับเหรียญไหนออกหัวนะครับจะเพิ่ม damage อีก50นะครับถ้าออกหัว2เหรียญก็เป็น damage 100เลยนะครับอันนี้เป็นการที่ค่อนข้างดีนะครับเราสามารถวางลงไปได้แล้วก็ energy เนี่ย stack รอไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็สั่งโจมตีปึ้ง30ตาของเป้าหมายนะครับ20ไม่เจ็บ อันนี้เรา turn สุดท้ายแต้มสุดท้ายแล้วเอ้ยมาแล้วพาราเซกโอ้โหมาตอนนี้เราสามารถ EVO ได้แม้กระทั่ง การ์ดที่ไม่ได้อยู่แถวบนนะครับเนี่ยเราสามารถ EVO ได้แถวล่างเลยเห็นไหมแค่วางทับนะครับพอได้ล่าง EVO มาก็แค่วางทับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพาราเซกผมโหดมากนะครับแล้วก็ cost โจมตีเนี่ยก็จะเพิ่มใหม่ cost หนึ่งใช่ไหมในที่นี้เนี่ยเราก็จะต้อง stack เข้าไปนะครับแล้วก็เราอาจจะเอา retreat กลับมานะครับนี่เอาพาราเซกขึ้นแทนนะครับพลังโจมตี80ตอนนี้เรา stack cost energy ไปแล้ว3 cost นะครับเท่ากับว่าลงมาปุ๊บโจมตีได้เลย ปึ้ง เรียบร้อยแต้มที่3แค่นี้นะครับก็ชนะแล้วนะ นี่ก็จะมีเนี่ย victory ก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครที่แบบว่าอยากจะชิลๆเก็บของรางวัลอะไรไปเรื่อยๆแต่ว่าใครที่อยากจะแบบสนุกสนานเข้ามานิดนึงก็อาจจะเลือกเป็นเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับแต่แนะนำว่าก่อนที่จะไปเล่นกับผู้เล่นอื่นเนี่ยก็ ฝึกฝนฝีมือให้ดีก่อนกันละกันก่อนที่จะไปนะครับโอเคไปดูรายละเอียดอื่นๆกันบ้างพาไปดูที่ร้านค้ากันละกันที่ร้านค้านะครับก็จะมีของให้ซื้อแบบเยอะเลยนะอันดับแรกค่อยๆไปกันละกันนี่ตั๋วนะครับนี่เป็นของขวัญรายวันเนาะนะครับแล้วก็นี่ด้านล่างนะครับผมมีตั๋วอยู่17ใบใช่ไหมสามารถเลือกเป็นเนี่ยนาฬิกาทรายแพ็ค Hourglass ของปิกาจูก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นWonder Hourglass อันนี้ก็ได้ Wonder Hourglass เนี่ยไว้สำหรับ ดึงการ์ดที่เพื่อนเปิด ซึ่งระบบ Wonder เนี่ยค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับ คือเราอาจจะแบบว่าเห็นใครมีการ์ด 5 ใบนะครับ แล้วเราก็สามารถไปสุ่มเลือกการ์ด 1 ใน 5 ใบนั้นได้ฟรีจากเป้าหมายนะครับ ซึ่งถ้าใครที่เล่นตอนต้นเกมเนี่ยก็จะมีtutorial สอนอยู่แล้ว แล้วก็จะมีนี่ Special Ticket Shop แล้วก็ต่อมาที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีอันนี้เขาบอกว่าเป็น cover นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่การ์ดโปเกมอนนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าอันนี้เอามาแลกเป็นการ์ดโปเกมอนไม่ใช่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น cover for binder ก็เหมือนเป็นปกการ์ดนั่นเองนะครับ อันผมจะลองแลกมาดูให้แล้วกันปั๊บปึ๊บเรียบร้อยนะได้มาแล้วนะครับ แล้วก็นี่สามารถแลกการ์ดไอ้นี่ก็ได้การ์ด supporter นะครับเนี่ย Professor Oak นะครับ แล้วก็มีการ์ด item ที่สามารถแลกได้ด้วยเนี่ยใบละ 2 2 2 นะครับ ใครอยากได้อะไรก็มาแลกเอายกตัวอย่าง อันนี้เป็น potion นะครับ อันนี้เป็นX Speed อันนี้เป็นอะไรอะ Hand Scope อันนี้เป็นอะไร Pokédex อะไรอย่างเงี้ย ใครอยากได้การ์ดไหนก็มาแลกเอาได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวข้อของ Battle Pass กันแล้วกัน คือเกมนี้เนี่ย Battle Pass 300 กว่าบาทนะครับ แต่จะบอกว่ามันใช้ฟรี 2 อาทิตย์ ในช่วงเปิดเกมเนี่ย เปิดให้คุณลองใช้ Battle Pass ฟรี 2 อาทิตย์ ซึ่งคุณสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา นี่ผมก็เปิด Battle Pass ไปเรียบร้อยแล้ว เปิดฟรีนะครับ แต่มันก็จะมีแจ้งเตือนว่าถ้า 2 อาทิตย์เนี่ย ถ้าอยากยกเลิกก็ให้รีบไปกดยกเลิกให้ทันนะครับ อย่ายกเลิกช้า ถ้าโดนตัดเงินไปก็จะโดนตัดจริงนะครับที่ผมซื้อไปแล้ว Battle Pass มันก็จะมีแบบเหมือนกับเป็น quest พิเศษของ Battle Pass ออกมานะเนี่ยนะครับยกตัวอย่างในหัวข้อ Premium Mission นะครับเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลเห็นไหมเป็นเหรียญมิวทูมีบอร์ดมิวนะครับมี cover card มิวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีเนี่ยที่ผมทำไปแล้วนี่รับได้นะครับเนี่ยแจกเนี่ยรับได้นะครับก็อย่าลืมนะมาทำให้ครบด้วยกันแล้วกันนะครับมันก็จะเนี่ยได้ของรางวัลแล้วก็ Battle Pass ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นตั๋ว Battle Pass Premium Ticket นะครับซึ่งเอาไปแลกของ Premium ในร้านค้าได้อีกอ่ะนี่พามาดูนะครับสำหรับช็อป Battle Pass นี่ผมแลกไปแล้วพิกาชูอันแรกเลยนะครับแลกไปอันแรกเลย แล้วก็จะมีเนี่ยพวกเหรียญบอร์ดอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าใครที่เป็นแบบสายสะสม หรือว่าชอบโปเกมอนจริงๆเนี่ยของพวกนี้เนี่ยแนะนำเก็บให้ครบแม่งโคตรเท่นะมันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะใครที่ไม่เล่นโปเกมอนใครที่ไม่รักโปเกมอนไม่เข้าใจหรอกผมเองขนาดไม่ได้จับโปเกมอนมานานแล้วนะยังอยากเก็บสะสมพวกนี้ให้ครบเลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับ Pokemon TCG Pocket นะครับเกมโปเกมอนการ์ดเกมที่เปิดให้บริการวันนี้เลยเช้านี้เลยนะครับใครที่เป็นแฟนโปเกมอนเนี่ยก็หวังว่าน่าจะชื่นชอบนะส่วนใครที่ไม่ได้เป็นแฟนโปเกมอนนะครับแต่อยากลองไปสัมผัสประสบการณ์การเล่นการ์ดเกมซึ่งตัวเล่นการ์ดเกมเนี่ยจะว่าง่ายมันก็ง่าย แต่ว่าถ้าอยากจะเล่นให้เก่งมันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นนะทั้งยังมีเรื่องของการจัด deck เรื่องของจังหวะการใช้งานการ์ดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นเกมการ์ดที่สนุกสนานเกมหนึ่งเลยทีเดียวงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับโอกาสหน้าผมจะเอาเกมอะไรมารีวิวให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยกันละกัน ส่วนใครอยากจะให้ทำคอนเทนต์ฟีเจอร์เรื่องไหน โดยเฉพาะเกมโปเกมอน TCG Pocket นะครับ ก็ขอเข้ามาได้ มีเวลาเดี๋ยวจะมาจัดให้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ